สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกล้องโอ้โหนะครับ วันนี้เรามาขึ้น rank ห้า ในเกม Monster Hunter Rise กันดีกว่านะครับ เริ่มที่ Urgent Quest ของจูดา จูลาโทดัสกันนะครับ โดยจูลาโทดัสเนี่ยเป็นมังกรดินนะครับ มังกรขี้โคลนเลยดีกว่า <laughs> ไม่ได้แค่อยู่ในดิน อยู่ในหนองน้ำที่เป็นขี้โคลนเป็นส่วนใหญ่นะครับ มาจังหวะแรกผมฟันลงไป แล้วก็วืดวืด เป็นเรื่องปกติของดาบใหญ่นะครับ เพราะเราชาร์จนานนะมังกรก็เคลื่อนที่แล้วก็จะตีไม่ได้นะครับ เป็นส่วนใหญ่เลย หลังจากนั้นผมก็ต้องเริ่มสู้กับมันอย่างจริงจังแล้ว โดยจังหวะแรกนั้น ผมก็ฟันมันลงไป แต่ก็โดนมันสวนกลับ แล้วผมก็โยนเบ็ดเข้าลงไปในน้ำทำให้มีปลาปิรันย่าลงมา ผมก็โดน damage นิดหน่อยจากปลาปิรันย่า แต่ว่าจุลาโทดัสโดนไปเต็มๆเลย <coughs> โดนมันกระแทกหัวกลับนะครับ แล้วก็ชาร์จฟันลงไป แต่ว่าไม่โดนเต็มๆเข้าที่หัวครับ แต่ผมก็โดนสวน การพุ่งลงมาพุ่งออกมาจากพื้นดินตรงที่เป็นดินที่โคลนหรือว่าเป็นหนองน้ำนะครับรุนแรงมาก จังหวะนี้ผมเกือบจะตายนะครับ ถ้าไม่ได้ว่ามีหมาของผมช่วยเอาไว้ ผมก็รอดมาได้ โดยเส้นยาดาแปดแปดมากๆ และผมก็พยายามโต้กลับชาร์จฟันไปหลายที แต่ก็ไม่โดนเต็มๆได้ถนัด สักทีนะครับ จนกระทั่งจังหวะนี้ ผมฟันมันเต็มๆและมันก็เด้งขึ้นมาจากน้ำครับ ผมฟันมันต่ออีกทีหนึ่ง เข้าที่หัว แล้วก็พยายามทำ damage เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันอ่า ฟินได้เพื่อให้มันอ่ากระแทกให้มันหยุดให้มันชะงักบ่อยๆนะครับ อันนี้ผมฟันลงไปแต่ก็โดนมันโจมตีกลับโดยกระแทกสิโดยกระแทกข้างข้างลำตัวมาที่ตัวผมนะครับทำให้ทำสู้มันไม่ได้ถนัดเท่าไหร่นะครับ และ จังหวะนี้ผมฟันเต็มๆชาร์จเข้าไปเต็มๆแต่ว่าทุกครั้งที่ผมสู้นะครับ มันไม่เนื่องจากว่ามันไม่ชะงักนะครับทำให้เวลาผมสู้เนี่ยสู้ลำบากมาก เป็นครั้งแรกที่ผมได้ True Charge Slash เต็มๆเข้าไปนะครับ และผมก็พยายาม ก็โดน damage มันนะครับแม้ว่า hitbox มันจะดู ไม่น่าโดนในบางครั้งนะครับ ก็โดนเข้าไปเต็มๆเลย ฟันที่หัว หัวเป็นจุดอ่อนของมันนะครับ ทำให้มันตายได้เร็วที่สุดถ้าเราโจมตีตรงส่วนนั้นนะครับ แต่ว่าผมสู้ไปนะครับ ผมใช้ยาเยอะมากทำให้ผมต้องรีบจบเกมโดยการวางกับดักให้มันมาติดกับดักนะครับ จะได้จบการล่าครั้งนี้สักที หลังจากจบ Urgent Quest ของจูราโทดัสไปนะครับ ก็ถึงเวลากับการสู้ monster ใน quest ห้าดาว ตัวแรกที่ผมสู้และเอามาให้ดูในคลิปนี้ก็คือภูเคภูเคนะครับ ตัวภูเคเนี่ยเป็น monster wyvern ขนาดเล็กที่พ่นพิษได้ทั้งทางปากและทางหางครับ อัน และพิษมันไม่ได้รุนแรงมากนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างน่ารำคาญเพราะว่าเราต้องคอยกินยาแก้พิษตลอดเวลา อย่างเช่นจังหวะนี้ผมโดนพิษนะครับ ผมพยายามกินยาแก้พิษ แต่ว่ามันจะกินได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ มันก็ยื่นฤทธิ์เข้ามาโจมตีนะครับ แล้วก็ผมก็ฟันมันต่อไปนะครับ โดยที่พยายามกระแทกเพื่อไม่ให้ผมโดน กระแทกถอยหลังนะครับ แล้วก็ฟันมันสวนกลับไป พยายามทำ damage ใส่มันเรื่อยๆนะครับ และใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการที่จะฆ่ามันนะครับ จากเห็นว่าเมื่อกี้ผมฟันมันจนอ่าปีกมันขาดไปแล้วนะครับ แต่ผมก็โดนมันพ่นที่หางสวนกลับมาหลายครั้งหลายครานะครับ ผมตัดสินใจว่าอย่างแรกที่ต้องทำเลยเนี่ย ต้องตัดหางของภูเคภูเคก่อน ชีวิตจะง่ายมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมพยายามฟันลงไปทำ damage ชาร์จ ฟันที่หัวเต็มๆ แล้วก็ที่หางอีกนิดนึง ชาร์จกระโดดฟัน เข้าหัวเต็มๆ มันชะงักครั้งแรกนะครับ ที่ผมสู้มา มันตะโกนกลับมานะครับ มันคำรามทำให้ผมทำอะไรกับมันไม่ได้จังหวะนี้ ผมฟันไปที่หางเต็มๆ และตัดหางมันได้ในที่สุด ถึงจะตัดหางไปนะครับ แต่ภูเคภูเคก็ยังพ่นพิษ ออกมาได้ แต่ว่า ระยะจะลดลงอย่างมากนะครับ และไม่เริ่มไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับสำหรับพิษที่มันพ่นทางหาง แต่มันก็ยังพ่นทางปากได้ปกตินะครับ ก็ต้องระวังไว้ให้ดี สู้กับตัวนี้ค่อนข้างลำบากเชียวทีนะทีเดียวนะครับ ผมฟันเข้าไปเต็มๆเลยครับ ชาร์จเต็มที่เลยครับ และมันก็ย้ายที่ไป ผมเริ่มมากระโดดฟันมันครั้งแรก แล้วก็ นั่นแหละ ผมโดนพ่นพิษที่หางนะครับ แต่รอบนี้มันผมทำมันชะงักได้ก่อนที่พิษจะถึงตัว ชาร์จมันเข้าไป เต็มๆนะครับ และก็ monster อ่าอิซูชิที่น้อยที่อยู่ข้างหน้าก็โดนโดนลูกหลงไปเต็มๆด้วยนะ ผมใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการฟันมันเพื่อ ให้ชนะนะครับ แต่เนื่องจากภูเคภูเคไม่ได้ เป็น monster ที่ยากมากการสู้กับมัน ผมเลยไม่จำเป็นต้องใช้อ่ากับดักเพื่อจบให้ให้ไวที่สุดนะครับ ผมก็ฟันมันไปเรื่อยๆอย่างสบายๆไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ และใช้เวลาไม่นานก็สามารถจัดการมันลงได้ครับ monster ตัวต่อมาที่ผมจะสู้ด้วย ในคลิปนี้ก็คือ monster อย่างลาเทียนนะครับลาเทียนเหมือนภูเคเลย คือมีพิษที่ร้ายแรงพิษที่ร้ายแรงอยู่ทางที่หางของลาเทียนนะครับ เป็นท่าที่ทั้งแรงและติดพิษด้วย เพราะนั้นหลังจากโดนท่านี้เราต้องรีบใช้ยาแก้พิษโดยด่วนนะครับ ผมเริ่มโดยการฟันมันไปหนึ่งที่ พยายามใช้จังหวะกระแทกจังหวะเดียวกับเสียงตอนมันคำรามนะครับผมก็จะไม่ติดอ่าไม่ต้อง ปิดหูนะครับแต่ว่าผมฟันมันแต่มันฟาดหางกลับและพิษรุนแรงมากผมต้องฮิวทีเดียวนะครับแต่ผมฟันมันต่อ แล้วก็โดนมันฟาดหางอีกรอบนะครับทีนี้ผมโดนมันฟาดหางบ่อยมากครับทำให้เปลืองยาพอสมควรเลยครับ ฟันมันอีกรอบ ผมพยายามตัดหางนะครับกลยุทธ์เดียวกับอ่าที่สู้กับภูเก็ตภูเก็ตนะครับ ผมทำมันล้มได้เมื่อกี้แต่นี่ก็ฟันไปที่หัวมันเต็มๆและแน่นอน ผมกระแทกมันจังหวะที่มันพ่นไฟออกมาทำให้ผมไม่โดน damage ผมโดน damage ไฟน้อยมากนะครับ นี้มันย้ายที่แล้วผมก็พยายามฟันมันไปอีกนิดนึงนะครับ อ่ะทำให้มันเหนื่อยขึ้นมาก็ฟันไปที่หน้ามันเต็มๆ ตรงส่วนเกาะหน้ามันจะเริ่มแตกแล้วนะครับแล้วผมก็ ฟันหางจนตัดหางมันได้ในที่สุดนะครับ เริ่มไม่ยากขึ้นแล้ว แต่ผมก็โดนฟาดหางแล้วก็ยังติดพิษอยู่ดีนะครับเอ่อเพราะแต่ว่าระยะมันลดลงทำให้การสู้กับมันง่ายขึ้นนะครับ ฟันไปที่หน้าอีกทีมันชะงัก ฟันเข้าไป อีกทีหนึ่งที่หน้าครับ การฟันที่หัวของมอนนี่ทำให้มันเป็นส่วนที่ทำ damage ได้มากที่สุดนะครับและก็น่าจะจบได้ในอีกไม่นานนี้นะ หลังจากเคลียร์ quest ของ ห้า ดาวจนสามารถขึ้น หก ดาวได้แล้วนะครับ โดย monster ที่รออยู่ใน Urgent Quest ของ หก ดาวนั้น เป็น monster ที่เราเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่ง และครั้งนี้มันคือมังกรที่รักสะอาดมากที่สุดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมังกรตัวนั้นก็คือ ตัวนั้นก็คือมังกรมิสุซุเนะนะครับ มังกรจิ้งจอก น้ำที่ค่อนข้าง ทั้งสวยเป็น monster ที่น่ารักแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันนะครับ เป็นความรวดเร็วมากครับ มาดูกันว่าผมเป็นไงตอนสู้ครั้งแรกกับมัน ตอน high rank ตอน high rank กับตอน อ่าตอนที่ขึ้นมา high rank เนี่ย monster หลายตัวนี่เก่งแบบคนละเรื่องกับตอนสู้ใน Quest Village นะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ โดยผมพยายามจะโจมตีไปที่หัวของ monster นะครับ เพื่อทำ damage ให้ได้สูงสุด แต่มันก็สามารถ มีท่าที่ค่อนข้างลื่นไหลทำให้ผมไม่สามารถชาร์จได้ ท่าส่วนใหญ่นี่ ต้องระวังให้ดี และถ้าฟาดหางมันก็แรงมากเช่นกันครับ ผมพยายาม reposition ตัวเองและดื่มยาเพื่อที่จะสู้กับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การสู้กับมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ตัวนี้ ฟันไปที่หน้าแต่ก็โดนมันสไลด์กระแทกกลับนะครับ ทุกครั้งที่ผมพยายามทำ damage ใส่มันนี่ผมจะโดนสวนกลับตลอดถ้าถ้าไม่ระวังให้ดี วิธีที่ดีที่สุดการสู้ monster high rank เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือการที่เราต้องรักษาระยะห่างและรอจังหวะสวนกลับ เพื่อที่ เราจะได้ปลอดภัยไม่โดน damage นะครับ การใช้กลยุทธ์ตอนที่อยู่ใน quest Village การเข้าแบบไปตีตรงๆนี้อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่นะครับ และจังหวะนี้แมวผมได้ช่วยนะครับ เมื่อกี้ตีมอนจนมอนมอนล้มไปเลยนะครับ ผมตัดสินใจ ตีก่อนแล้วผมค่อยไปฮิวทีหลังนะครับ แต่ว่า มันจะไม่ผิดพลาดอะไรใช่ไหม ถ้าผมทำอย่างนั้น การมอนคำรามทำให้ผม ขยับไม่ได้ไปชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วผมก็พยายามเดินหนีหาจังหวะเข้าไปตีใหม่นะครับ และผมก็ใช้ท่ากระโดดชาร์จกลางอากาศแล้วก็ตีไปทีหนึ่งนะครับ พยายาม หลบมันทุกท่านะครับ ฟองเนี่ยเวลาโดนเนี่ยเราจะ ติดสนาสนา bubble bite นะครับทำให้เวลาเคลื่อนที่บางทีแล้วเราจะลื่นนะครับ นี่ผมฟาดมันไปเต็มๆทำให้มอนมันล้มไปเลยนะครับ มิซูซิเนะล้มไปแล้วนะครับ อ่า monster bite นี่แก้ได้โดยการใช้ เป็นสนา bite จะใช้ ผลไม้สีฟ้าสักอย่างที่ผมจำไม่ได้ และจังหวะนี้ผมเป็นจังหวะที่ผมคาดไม่คิดนะครับ เลือดผมเหลือหนึ่งส่วนสามอ่าสองส่วนสามของหลอด แต่ว่าผมก็โดนมัน สองทีตายเลย <laughs> ทำให้ผมต้องวิ่งกลับไปสู้กับมันใหม่นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมตายในเกมนี้เลยนะครับ ล้มนอนแมวในเกมนี้เลย มาสู้รอบเนี้ย ผมใช้ผม ระวังมากขึ้น เพราะว่าไม่อยากอ่าล้มอ่านอนแมวอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็พยายามแบบรักษาระยะ แล้วรอมันโจมตีก่อนแล้วค่อยโจมตีสวนนะครับ แต่บางทีก็ยังไม่ชินกับ moveset มอนมิซูซิเนะเท่าไหร่ก็เลยยังพลาดพลาดอยู่บ้างนะครับ พยายามใช้ท่าที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่โดน damage มากครับ แน่นอนนะครับโจมตีที่หัวของมอนดีที่สุดนะครับ damage เยอะ แต่ก็อันตรายเช่นกันเพราะมอนก็จะสามารถโจมตีเราได้ง่ายนะครับ ถ้าเทียบกับการโจมตีที่หางหรือข้างลำตัวนะครับ ฟันเข้าไป แล้วก็โดนฟาดกลับทุกครั้งครับ ถ้าผมจะโจมตีก่อนนี่ส่วนใหญ่จะโดน ถ้ารอให้มอนโจมตีก่อน บางทีอาจจะถูกต้องกว่า แต่ว่า บางตอนจังหวะที่เราเล่นครั้งแรก หรือการเจอมอนตัวนี้ครั้งแรกเนี่ย มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ ถ้าการโจมตีพลาดก็เหมือนกันนะครับ มิซูซุเนะนี่เป็น monster ที่สวยมาก ชุดเกราะก็สวยนะครับ แต่ว่า skill ของมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีคนใช้ จังหวะผมใช้อ่าเรียกว่าอะไรต้นไม้ฮิวของแมวครับ ปลูกไว้ให้ดีจัง ทำให้ทำให้เรียกว่าอะไรเวลาบวชหรือว่าโดนอะไรโจมตีตอนเนี้ย ผมสามารถ ฮิวไปด้วยได้ แล้วก็รับ damage ไปด้วย สำหรับหลังจากนี้นี่จะเป็นยังไงต่อผมให้ทุกท่านติดตามรับชมได้เลยนะครับผมครับ
調子に乗っちゃうぜ。
よし、いいよろしくな。
仕置きだ。
修行本能全開だぜ。総領行くぜ。どんなもんだ。調子に乗っちゃうぜ。てめえは俺が狩る。
ガツンとやっちゃうよ。
狙われてるぜ。ぶちかまって。
覚悟しなさい。標的にされてる。
用心しろよ。これで仕留める。
ガツンとやっちゃうよ。
でかいのが来るぜ。
何かしてくれ。
絶対に倒す。
仕留める。
こっちやばいよ。
行くぜ。
闘志爆発。
両本能全開だぜ。てめえは俺が狩る。
調子にしてやる。
調子に乗っちゃうぜ。
どうだ。
完璧。
素材いただき。
もらうぜ。
またね。
よろしく。
あっちだっつの。
よっ。
うん。